หากคุณสงสัยว่าผมเล่นเกมอะไรอีกแล้วไม่ต้องถามฮะ ช่องนี้มันปวดหัวอยู่แล้ว คุณเคยอยากได้รถถังT10คุณเคยอยากเห็นรถถังT14จะมี คุณเคยอยากเห็นรถถังT14ออกมาแสดงต่อ คุณเคยอยากเห็นรถถังT14ออกมารบบ้างไหม ต้องแบบนี้ อ่ะ บท คุณเคยอยากเห็นรถถังT14โอเค คุณเคยอยากเห็นรถถังT14ออกมารบในสนามรบจริงบ้างไหมและใช่ฮะ นี่คือT14ที่ผมใฝ่ฝันไว้ ใช่ T14 อ่ะ armata ใช่ไหม ไม่ใช่ T14 อเมริกาที่อยู่ในสงครามโลกใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ โอเค โอเค และใช่ฮะ เกมมือถือไม่ค่อยมีT14เท่าไหร่หรอกฮะ มีแต่เกมนี่แหละที่มันเอา T14เข้ามา อ่ะ พูดชัดปะเนี่ย
ลิ้นพันหมดละจ้า
และใช่ฮะ ขอแนะนำตัวให้รู้จักกับนายพล Tawari
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะจะคือ Tawari ค่ะ
และวันนี้เราจะมาเล่นT14กัน ก็นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ไปฮะ คุ้มกันน้ำมันใช่ไหม เอาล่ะ เคลื่อนที่ไปแล้วลูก เคลื่อนที่ไปแล้ว เคลื่อนที่ไปแล้ว นั่นแหละ ฮิต โอ้โห เกือบตาย <laughs> เจอ เฮ้ย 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 ไฟ โอ้ย ไฟใครอ่ะ
Hey, what happened?
โดน
No! God, please, no!
สวัสดีพวกสวัสดี สวัสดี
No!
ประตูด้านหน้าสวัสดี ซิส99อู้อู้โอเค เจ็บ เจ็บ โอ้ย รถถังจีน อาตี เอาจริงๆนะ คือพออัดคลิปปุ๊บอะมันจะแบบสนุกสนานฮะ เล่นจริงเครียด <laughs> แล้วนี่จะทำอะไรอ่ะ วันที่90พวกวันที่90เราคือ โอเคเคลียร์
Hello, how are you? I am under the.
ขับรถถังถอยหลังจ้า นั่นแหละ โอเค มาจิตแต้มแบบจิตแต้ม เรียบร้อย <laughs> ที90เรานำไปแล้ว เอาแล้วก็เดี้ยงไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยทีเดียว <laughs> ประตูยึดเอฮะ แสดงว่ามีอยู่คันหนึ่ง โอเค พลาดขอโทษ ใครด้านหน้า ซิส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 ไอ้คันได้ที่โดนเทียนตายด้วยว่ะ โอ้ย โอ้โห รอดไปได้เนาะ งั้นก็ตายไปสะแกะ ตายไปละ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เคหนึ่งอะ รถถังเกาหลีอะ หัดไปยิงมาทีดิ ยิงเองก็ได้ปัดโถเอ้ย ไปเลยเซต เราจัดการให้ เซตอะ โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่แสบ โอ้ โอ้โอ้ไม่ตาย ไม่ตาย เอออ่ะ ซิด <laughs> มาเต้มาเลย
Baba Booey.
เอาจริงคือT-90ของจริงได้แบบมันจะเป็นการ โอเคจอยจะบอกว่าT-90ของจริงอ่ะมันจะแบบกระสุนมันโอ้โหโอ้โห double ซิด โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย จะรอไปตั้งเอกมา เอาชนะ เอาเลือกกันก่อนโอ้ my god รู้สึกว่าเราเจอคนแปลกแล้วเอาล่ะได้เวลาดักยิงตรงนี้ดักยิงได้อยู่ ก็แปะไม่ดิ แปะเข้าให้หนึ่งนัดแปะหนึ่งนัดได้หนึ่งนัดได้แปะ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 ให้ตายเลย เอาทีมองเท่งไปแล้ว ยังไม่เห็นศัตรูเพิ่มเติมแฮะยังไม่เห็นเลยไง โอเคยิงติดตรงนี้มีไหม โอ้ จีกระสิบก่อน ตายไหมล่ะโอเคตาย
Hey, hey!
โอ้เอายิงพลาดยิงพลาดโอ้ ไปอาร์ตี้ ลงหัวไหมน่ะ ไอ้อาร์ตี้ รถถังเกินไป2 คัน โอ้โหใครอะ โอเค <laughs> โอเค เย้ แคมเปอร์
เอาล่ะนะทาวนี้กูจะท้ายคลิป ถ้าถามว่าไอ้โชคที่มาทำอะไรของมัน ไม่ต้องพูดถึงฉันนะเอาล่ะพูดถึงเขาคนเดียวโอเคนะ เพราะว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรของมัน